ช่วงเวลานี้ให้โอกาสไลน์บอกผัวว่าจะกลับประมาณ5 โมงแลง นะคะ
5 โมงแลงจะไหนจะแล้วบอกผัวแล้วว่า2 ทุ่ม
ตี้โอ้ ดุนๆเดี๋ยวออกจากบ้านเนาะ
โอละนอ ลาขันมาแล้วมือนี้ลำอยู่ในวัดอย่าให้ผู้ขามีกรรม อยู่ศาลาลงธรรมอย่าให้ผู้ขามีบาป แล้วปากผู้ขาเว้าหยาบขออย่าให้มีเวร แล้วละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วพระสยามเทวาคุณบิดรมารดาเมขลาธรณีเจ้าที่เจ้าฐาน พร้อมเจ้าบ้านเจ้าเมือง สารทุนเด้อ ยามเขาลองเขาลำให้มีหิงมีบอน ให้มีจอนให้มีเลง ให้มี จอนให้มี เลง ยามลาม ดอก โอ ละโน นวลนวล เออ เอาฟอนสิลำก่อนประยุกต์ซอยกันทีมงานแม่เฒ่าปอยผู้ใดฟอนงามสิพากลับไปบ่ายแม่เฒ่าทั้งอำเภอเขียงในคือกัน ไปบอกคุณพ้อยมานี้
อยู่ใกล้กันละพ่อข่อยสิมาหาเอาทางพี่ดอกข่อยว่าเอาทางเดียวกันดอก
<laughs> มาเอาตั้งพี่สิตั้งใจสปอร์ต
เออ ทางอุบลเนี่ยเว้าพื้นคนเก่งข่อยบ่เอาดอก
ทางนครพนมมักมวน ละแม่นว่าเดี๋ยวนี้ข้าสาธุเด้อข้าสิโยมือน้อมมือน้อมคุณครูอมอ่านคุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เก้าใส่เก้าเสมอไว้วางเสียนคุณพระพุทธสิยกขึ้นใส่หัวคุณพระธรรมสิยกขึ้นใส่เก้าเขาสักการะเจ้าเขาย่อไว้ที่สูงแม่นจังได้ให้มาจวงก่อนขาปัญญาไว้เลยเรียนดีเด้อแม่ให้สมองแล่นกิ้งบัดสิงขาหาลำคุณนักน้ำเน่าอยู่แดนไก่คุณนักน้ำเน่าอยู่แดนไก่ให้มาไข่ก่อนลำให้คำขึ้นทั้งที่ที่ทั้งต้นทั้งตั้งปลายพร้อมพำดีเด้อแม่หามาน้ำซอยแก่หันแก่มองบอนค่าใต้ลุ่มฟ้าโลกลุ่มเมืองคนใต้ ลุ่มฟ้าโลกลุ่มเมืองคนให้มาดนทั้งเสียงอัญญาแม่ข้าข้างทั้งลำนั้นคันเอาทุกทานี่เด้อแม่พญาคายเป็นอย่างภาษีทาแก่ไปขอให้ได้อะไรเรียนปันลมขอให้ได้อะไรเรียนปันลมให้ทมทมหนังดังกินนั่นแอปอนให้ก่อนลำขายไหลมาดนลืนนี่เด้อแม่แล้วมาขึ้นสอดจากยาเมียมองบอนค่าลุงและป้าผมมานั่งฟังก่อนลุงและป้าผมมานั่งฟังก่อนในเอาเราทั้งนั่งเสียงอลังอลำดีพร้อมย่อมือน้อมพนมก่อนแล้วว่าเมื่อน้อมพนมก่อนแล้วว่าคนอยู่ใต้ท้องฟ้าให้เลือกขาตัวแดนท้องฟ้าให้เลือกขาตัวแดน คุณพ่ออำนวยศิลป์อิทธิวงศ์กับผมคุณแม่เพชรสีแดงระวีคุณครูบาอาจารย์ยกแต่เก่าเท่าเสียหัวไว้เป็นบันไดขั้นแรกต่อลงมาขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านทุกรูปทุกองค์ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ภายในงานเมื่อนี้รวมไปถึงคุณพ่อกำนันคุณพ่ออบตคณะกรรมการหมู่บ้านทุกกรรมทุกฝ่ายที่ขาดว่าได้นั้นก็คือทีมงานคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพอันนี้อดีตท่านเด้อกับพ่อยมานี่ส่งเสริมขอกราบขอไหว้เด้อแม่เด้ออันนี้เพิ่นว่าใบแบบเพิ่นหยังเพิ่นมาใบแบบเพิ่นความผิดพลาดเพิ่นว่าสีตินก็ยังพลาดนักปราชญ์ก็ย่อมหลงผมคำถึงบ่วงบาทผมหมอลำแม่ดีนี่บ่แม่นนักปราชญ์แต่ว่าเป็นหมอลำซื่อๆเป็นหมอลำกะหมอลำน้อยๆเฮียนมาแต่ใหม่ๆท่านมันไก่ปีกว่าท่านหุ่มต้นสีบนเข่าต่อยตีทางบลีบ่ท่านแจ้งคำเปลี่ยนบ่ท่านเรียนเฮียนมาแต่น้อยๆพ่อได้แอวแต่ลำส่วนมาคู่ผู้กำพระก็เป็นไปผู้ขาซื้ออาจารย์อำนวยผู้เป็นน้ำเข้าน้ำสกุลผู้เจ้าอิทธิวงศ์คือว่า สื่อเสียงดังก้องฟ้าค้นหูว่าทัวกันซะแล้ว อ้าวทั้งผีคือกินน้ำแดงเนาะบัดนี้เนาะ กินน้ำแดงกระม้วนได้ที่บ้านเนี่ย หมูเขาคือกินเบียร์กินเหล้า อย่าบอกนะว่าเป็นน้ำแดงสมเหล้าขาว
แก้ซ้ำในบ่
<laughs> เอาเจ้เอา ละแม่นว่าเด้นางละแม่นว่าเด้นางคันนี้ละเจ้าเขาว่าหมอลำนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำบ่แม่นหมอมานำหากินต้มไก่หน่อยหรือใหญ่ตำบ่หรือสูงกะเบิงเอาที่ลุงผมมาหอดแล้วบอนใดแป้วหรือบอนใดแม่กะผ้ากันมาแง่งเบิงเอาให้คักคันบ่มักเปิดนายลำก่อนบ่มักเปิดนายลำก่อนกะนี้เมื่อนอนผมกะบ่ห้ามไผหิวน้ำหิวเหล้าหิวยากะเซินไปหากินโลดให้อิ่มคันอยากซิมกันเข้าไปเสือกะเฮ็ดให้มันเถิงใจโลดเด้อหมู่คันอยากอยู่ฟังเรื่องฟังเขาอยากอยู่ฟังเรื่องฟังเขากะอดฟังเอาเป็นบทเป็นบาทเขาสิฟาดสิฟาดสิฟาดฟาด
วันใด แน่
เขาจิจุกจุก
เดี๋ยว
จุก
หำหน่อยๆนี่บ่สิมาฟาดเฮาเดี๋ยวนี้เอ้ย
โอ้ยอย่าดูถูกตกแรงมากแขนผสมเพราะละเศร้านะจะบอกให้นะ
โอ้ ย
เป็นจังไหนล่ะเอวดีไป เขาสิฟาดฟาดฟาดเขาสิฟาดฟาดฟาดเขาสิฟาดกระเทิงเวทีเขาสิเห็นดอกตี้เดินมาจากหน่อยเขาสิปล่อยออกมาแนวใด
เอวดี
สิปล่อยออกมาแนวใดก็บ่สนใจดอกเด้อผู้ข้าสมพอใจให้มันเห็นเกื้อมาเกื้อมามาปุ่นละแม่เสียบักตั้งเงี้ยท่าไต่ทองอ่อนเนี่ยมันเด้งมันหอนเขาอยู่เบิดขึ้นเขาตัวยืนผมเป็นตัวรับ ตัวยืนผมเป็นตัวรับเอาที่ละครับแล้วคุณชอบแนวใดมักสินใช้บริการละเกียรติหรือเอาพระเวทกับนางมาจี้ทำมาที่สมกับดำมากพันเอาปากล่ำสู่เบิดทุกทาเจ้าคิดว่าโอ้ข่อยนี่สิข้าคิดว่าโอ้ยข่อยนี่สิข้าสิโตนหันนี่ป้าเด้อขันบ่แจ้งหรือสิแข่งทางบาดจังบาอ้าวเจ้าสิแข่งทางบาดจังบาเด้อเด้อมากกะลำโตลงตรงตรงลงตรงผู้ลงโตลงตรง ลงตรงผู้ลงโตลงตรง ลงตรงผู้ลงโตลงตรง ลงตรงผู้ลงโตลงตรงลงไปทงเก็บหอยเก็บปูเก็บมาได้พรปูพรคงแล้วก็ปูไตดงหอยกงใส่น้ำบัดสีซ้ำออกทาว่าแขนสีซ้ำออกทาว่าแขนฟังเสียงแค้นปิงแต่นเล่นไปทางก่อนลำเขาบอกคือก่อนลำโมละบะโคเก็บคนอ่อนกาดกันเขินยกยังเยินใหญ่ยังยำยับ ยังเยินใหญ่ยังยำยำเหนียวแล้วลับลวงเลยลำเล่นมันแล้วเป็นมาแจงเสียงลำเห็นความบ่มีผู้ย่องหัวโตข่อยว่าเองเต็งเล่งเต็งผู้เล่งเตเล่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 งเต็งเนี่ยยิ่งเก่งมันสิเก่งปานใดเก่งทั้งในบ่หรือเก่งทั้งนอกหรือเก่งแต่บอกแต่หมอแต่คุยบาดแท้จับขาถุยละคือมิดกีรีเป่ากับพี่มีขามีขาพ้อยมานี่พ้อยมานมไว้พ้อยมานี่เบ้ากับพี่เบ้ากับพี่นอบน้ำสมัยที่หมอน้ำนี่เป็นคนสุภาพคันผู้ใดเบ้าหยาบปักปอบปักปีเสียมือจกหนี
จ้า จ้า จ้าห่วย ห่วย
เสียมือจกหนี
โอ้
ติ่งเล็กติ่งผู้เล็งตีเล็กติ่งตีหน้านวลแก้มส่วนใบก่อน มีแห้งแล้ว ขันผู้สาวนครพนม ขันพ้อยมานมโอ้พ้อยมานี่เบ้าหยาบปักปอบปักพีเสียมือจกนี้
ค่อยมานี่
เอาจกก็ได้ตีลา
อ่อนละเมียงคือว่าไปทั่วทีบทั่วแดนแท้
เอาก่อนแล้วมันผ้าวาไปเนาะพ่อมือเจ้าภาพโทษไปจ้างเพิ่นกับว่าให้เล่นให้มันสมบทบาทได้ล่ะ
สมบทบาทเพิ่นบางสีเตี่ย
มาสั่นเราจิตใจเครื่องคาเนาะพี่เนาะฮอดบ่จูบก็ต้อง
แน่ ให้เพิ่นบายอยู่บ่แม่
บายโลดนั่นเห็นว่ากองเสียข่อยหลายคือหยังนี่
บอก แม่แล้วบอกว่าพ่อยมานี่นี่เป็นแสเป็นสาวขันไหนผู้เบาบายนี่มันขะดองสีตก
ว่า วาย
แต่ว่าคันแอดดี้น่ะอยากบายอีน่ะไปบายของแม่
วาย
โอ้
รุ่นนี้ข่อยว่าบายได้ข่อยโจกเอาเลยแล้วรุ่นนี้
โอ้ย
โจกว่าเข้าไปรวดแล้ว อุ้ยมือเจ้าภาพเพื่อโทษไปจ้างเพิ่นว่าเล่นให้มันสมบทบาทบันฮ้อนบ่จูบก็ต้องจูบกันจริงๆบันฮ้อนบ่กอดก็ต้องกอดกันอีหลี
โอ้ จูบจริง กอดอีหลี
กอดบ่กอดธรรมดาได้แม่กอดแล้วก็สิแถมงัดพร้อม
ห่วย
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
จึกจึกแอดดี้
โอ้ย
ช่วงนี้นะการหนางานมึงอย่าเข้ามาใกล้หลายเด้อแขวกับว่าสีหีกับว่าได้ล่างเด้อนี่
ไม่ ว่าเป็นหยังล่ะ
โอ้ย
ไอ้มักจังชีล่ะ รุ่นแขวว่าสีหีโบราณรุ่นนุ่มตาหมีหีตาแขไอ้แห่งชอบ เมื่อนี่คือปิดดีแต่ว่า
ของแท้แน่นอนโอ้ขังไว้ซะก่อน
ขังไว้แค่ก่อนหมดยกแรก
ยกแรกขังไว้
ยกแรกย่านแหล่แม่
เออ
เอ้ยยกต่อไปยังขับว่าเมืองไก่ๆรถ
เอ
นี่ล่ะฉายาพลอยมณี500ซีซี
ย่านป๋าแล้วตื่น
ย่านป่าแล้วตื่น
ตื่นนุ่มสนอ
เอออะคอยเป็นคอยไปฮอดบทจูบแล้วฮอดบทกอดแต่ว่าฮอดบทฉี่ฉี่หรืออยู่บ่แม่
อ้าวผ่านไป ห่วย
บ่หรอกเนาะ
อย่ามาพูดเรื่องซี่เรื่องเซิงแถวนี้ไม่มีใครรู้จักหรอก
เราจะว่าหมอลำเด่นบ่คักอีกอ่ะ
เออ
เอาว่าเป็นถือเบียร์มาให้หมอลำบ่แม่นติ
เออ
โอ้ถือมากินเอง <laughs> จักไปหาอยู่หากินน้ำจังฉี่ได้ข่อยบ่ได้เสียเงินถือจักเทียเด้
ผู้สาวอันทางนครพนมคือสิประสบการณ์บ่ค่อยหลายดอกเว่าเรื่องสีหันหน้าหนีป้าบโหลด
เอาอยากมวนไปบ่เนี่ย อยากมวนแล้วเนาะอยากเต้นแล้ว
อยากแล้ว
สุดยอดแต่จะโซบงอยู่นี่นี่
สุดยอดจริง
ก็ขึ้นมาเพ่งซ่าแล้วก็ยังเต้นได้ เต้นเกินดนตรีข่อยพร้อม
ๆ เออ
จักมวนบ่มวน <laughs> เออเดี๋ยวตอนนั้นเราไปเปียกเบียร์กันนะแม่เนาะเออขอบคุณเด้อสำหรับยาช้าง เอาลงศูนย์ลงศูนย์เออลงศูนย์แหล่สามชาฝากตอนพี่น้องในช่วงนี้นะครับเออเดี๋ยวมันจะขาด